ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม jun Fun clip นะฮะคลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปแบบว่าตอบคำถามนะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้นะฮะและก็คนที่เคยถามผมมาในทางไลน์และก็Facebook นะครับผมแชทนะก็จริงๆนะครับผมคนที่ไม่รู้เขาก็ไม่รู้จริงๆนะครับผมนะหลายๆคนก็อาจจะเห็นคลิปนี้ก็คิดว่าอาจจะเอ้ยมันไม่จำเป็นหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วผมคิดว่านะอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ไม่รู้จริงๆนะครับผมย้ำว่าจริงๆนะฮะ อันนี้นะครับผมก็ในเรื่องของแผ่น PlayStation 3 แผ่น PlayStation 4 นะครับผมว่ามีแผ่นก๊อปไหมนะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยคงคุ้นเคยในเรื่องแผ่น Play 1 แผ่น Play 2 หรือว่าแผ่น Play 2 เนี่ยแหละนะส่วนใหญ่ก็จะเห็นกันว่าแผ่น Play 2 นะมีแผ่น Copy แล้วก็แผ่นปั๊มเนี่ยเยอะนะฮะแต่อาจจะไม่รู้นะครับว่า แผ่น Play 2 เนี่ยหรือว่าแผ่น Play 2 นะมันจะมีแผ่นแท้ไหมจริงๆก็มีนะครับผมแล้วก็มาจนถึง PS3 แล้วก็ PS4 หรือว่า Play P4 นะ เขาจะไม่มีแผ่นก๊อปแล้วนะครับผมซึ่งเขาจะไม่มีแผ่นก๊อปปี้นะไอ้ที่คำถามหนึ่งนะครับถามผมเข้ามาว่า ไอ้เครื่องแปลงกับไอ้เครื่องเล่นแท้นั้น แล้วไอ้เครื่องเล่นแท้เนี่ยเข้าใจอยู่ว่า ใช้แผ่นแท้เล่นนะครับผมแต่ไอ้เครื่องก๊อปนั้น มันไม่ใช้แผ่นก๊อปเหรออะไรประมาณนี้นะครับผมก็ยังมีคนที่ถามเข้ามาอยู่นะครับก็วันนี้ก็เอามาทำเป็นคลิปนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์แก่หลายๆคนที่อาจจะยังไม่รู้ข้อมูลตรงนี้นะก็มาพูดกันนะครับผมที่ด้านหน้าก็เป็นแผ่น PlayStation 4 กับแผ่น PlayStation 3 นะฮะก็เป็นในเกม God of War ภาค 4 แล้วก็ The Last of Us ภาคแรกนะครับผมนะ ก็แน่นอนครับว่า สำหรับเครื่องเต้น Copy นะครับผมสำหรับ Play 3 หรือว่า Play 4 ก็แล้วแต่นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมที่เกมเอาไปเล่นผ่านฮาร์ดดิสก์นั้นนะครับผมจริงๆมันก็เป็นเกมแท้นั่นแหละนะ ไปขโมยของเขามานะครับผมซึ่งเอาเครื่องไปแปลงด้วยโปรแกรมอะไรผมก็ไม่รู้นะ ทำให้เล่นเกมผ่านฮาร์ดดิสก์ได้แล้วก็ เอาเกมเจาะเอาเกมแท้เนี่ยไปเล่นนะครับของเขาจริงๆที่คุณเล่นนั้นมันไม่ใช่เกมก๊อปนะมันก็เป็นเกมแท้นั่นแหละนะครับผมเป็นเกมลิขสิทธิ์แต่ว่าเขาได้เจาะข้อมูลหรือว่าใช้โปรแกรมอะไรต่างๆก็ผมก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะก็เอามาเล่นนะครับผมทำให้ เล่นเกมได้ตามต้องการแล้วก็เจาะข้อมูลเกมนะฮะในตรงนี้อันนี้ผมก็เหมือนขโมยมาเล่นนะฮะอันก็จะประมาณนี้นะเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาได้หรือท่านผู้ชมท่านไหนนะครับผมที่มีความเห็นต่างผมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมแล้วก็ พิมพ์ไว้นะครับผมเดี๋ยวผมก็ไปตามตอบนะผมก็ไม่ใช่คนเก่งนะครับผมก็เป็นคนที่ศึกษาทั่วไปเหมือนกันกับท่านผู้ชมนั่นแหละนะครับก็คลิปนี้นะครับผมก็ย้ำเลยนะครับว่า Play 3 กับ Play 4 หรือว่า PlayStation 3 แล้วก็ PlayStation 4 เนี่ยไม่มีแผ่นก๊อปนะครับ ถ้ามีก็คือแผ่นแท้เท่านั้นนะครับผมแล้วไอ้เครื่องแปลง Copy แล้วเล่นแท้ได้ไหมอันนี้เล่นได้นะครับผมเอาแผ่นแท้ไปใส่ก็เล่นได้ถ้าเกิดว่าหัวอ่านหรือว่าระบบอ่านแผ่นของท่านน่ะหรือว่าได้อ่านแผ่นมันดีนะฮะก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็เป็นคลิปแนวตอบคำถาม ใครที่มีความเห็นต่างจากผมก็สามารถคอมเมนต์ได้อย่างที่บอกไปนะครับผมนะคลิปนี้ก็ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์นะฮะก็สามารถกดไลค์และก็กดปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะฮะและที่สำคัญนะครับไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็ช่วยกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับเท่านี้ก็จะไม่พลาดคลิปใหม่แล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Ellie, come on. Go.